แต่ว่าวันนี้พิเศษ มาก
ยังไงฮะ
ๆ เรามีหนึ่งคนที่เราอยากอยากเปิดแล้วว่าเป็นนักแสดงของเรา แต่ว่าเรายังไม่บอกว่าเขารับบทเป็นอะไร รับรองทุกคนจะต้องแบบว่า ชอบแล้วก็ติดตามเขาแน่ๆ กับบทบาทใหม่
นะ นะครับสำหรับแฟนๆของเขาที่มีอยู่ทั่วประเทศไทยของเรา
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ คิดว่าคาดไม่ถึงเลยทีเดียวเชียวค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เปิดนะฮะที่นี่ที่แรกรู้พร้อมกันตรงนี้เลยครับขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณแบงค์ศรราม สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ อยากจะให้กล่าวทักทายแฟนๆทุกคนสักนิดหนึ่งฮะ เป็นกลอนเป็นกลอนลิเกนิดหนึ่งฮะ
ยังไม่หายตื่นเต้นเลยครับ
ฮะ
ขอแบบว่า เอ่อให้หายตื่นเต้นหน่อยได้ไหมครับ
ทำยังไงฮะต้องทำยังไง
อ่ะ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 
โดนคนนั้นเป็นคนแล้ว
โอเคครับ ขอฝากเป็นกลอน อ่อนสปอนเซอร์ ขอนำเสนอ วันนี้ ฝากหน่อยทุกคนภาพยนตร์ดีๆเพราะแบงค์นั้นมีความฝัน ขอให้ทุกท่านช่วยกันเมตตา วอนท่านศรัทธาหนังไทย วอนท่านใจดีช่วยมีน้ำใจ เชียร์เถิดหนังไทย ครับท่าน พี่วรรณมาสอน อ่อนนานายช่วยเชียร์หนังไทย เป็นทาน
เตรงเตรงเตรง